สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำปรับตัวลดลงหลุด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นได้เทียบเท่าช่วงก่อนเกิดวิกฤตไวรัสโดยล่าสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นมาจากการที่นักลงทุนนะคะเข้าซื้อพันธบัตรและขายทองคำในส่วนของดัชนีดอลลาร์นะคะแข็งค่าขึ้นจาก เก้าสิบจุดหนึ่ง จุดมาที่ เก้าสิบจุดห้าหก จุดโดยประมาณ ในส่วนของเงินบาทกลับมาอ่อนค่าที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะแข็งค่ามากสุดบริเวณ ยี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะเมื่อวานนี้ขายทองคำออก ห้าจุดห้าสี่ ตัน โดยปัจจุบันนะคะถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหกแปด ตัน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐออกมาดีขึ้นอย่างมากเมื่อคืนนี้ขณะเดียวกันต้องติดตามรายงานการประชุมของเฟดเดือนมกราคมที่จะเปิดเผยในช่วงเวลาตีสองตามเวลาไทยราคาทองคำหลุดแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้ราคาทองคำไปทดสอบจุดต่ำสุดใกล้เคียงเดิมเช้านี้นะคะลงไปต่อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญก่อนดีดกลับมาได้เล็กน้อยภาพรวมทองคำนะคะยังถูกกดดันในทิศทางขาลงตามที่ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ดังนั้นในเชิงกลยุทธ์ยังย้ำเน้นในเรื่องการลงทุนตามแนวโน้มขาลงไม่ทำการซื้อเฉลี่ยเพื่อลดการขาดทุนซึ่งการลงทุนทองคำในปีนี้นะคะน่าจะเป็น New Normal ภาวะปกติใหม่แบบขาขึ้นขาลงกลับไปกลับมาโดยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในระยะหลังนะคะจะมีการแกว่งตัวสลับกัน วันนี้คาดว่าราคาทองนะคะจะมีกรอบแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญสำหรับโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เหรียญแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่น สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ขายออก สองหมื่นหกพัน บาทณเวลาที่แม่มสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสามครั้งแล้วด้วยกันราคาครั้งที่สามนะคะก็ปรับบวกขึ้นมาห้าสิบบาทสรุปรวมณตอนนี้นะคะราคายังเป็นลบไปที่สามร้อยบาท
แม่มสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ